ตามคำเรียกร้องสู่มิติแห่งการรอคอย เพราะแต่ละก้าวไม่เพียงแค่จะได้สุขภาพดีเท่านั้น แต่ได้บุญกุศลที่สุดในทุกระยะทางของการออกกำลังกาย
มาวิ่งร่วมบุญ
ที่กลุ่มพันธมิตรข่าวประกอบด้วย อาร์ วาย ที วี ไทยรวมพลัง ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ และหนังสือพิมพ์รวมพลัง เล็งความสำคัญจัดโครงการเดินวิ่งร่วมบุญ Peace for Run on the Beach ครั้งที่ สอง เป็นอีกก้าวที่ยิ่งใหญ่ของกลุ่มพันธมิตรข่าวสื่อมวลชนจังหวัดระยอง ร่วมกับททท.สำนักงานระยอง พร้อมจัดกิจกรรมเดินวิ่งร่วมบุญทำดีด้วยหัวใจ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมเดินวิ่ง และได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ในระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร และมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร ณ ชายหาดบ้านเพ สวนสน ตำบลบ้านเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพ และสนับสนุนการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบกิจการต่างๆ ในจังหวัดระยอง หลังโควิดผ่อนคลาย ในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่เพจ Peace for Run on the Beach หรือสอบถามโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า ห้า หก แปด ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หก รายได้หักค่าใช้จ่าย ร่วมทำบุญให้แก่ศูนย์บริการสุขภาพฟื้นฟู และดูแลผู้สูงอายุจังหวัดระยอง และดูแลผู้ป่วยระยะกลางกับระยะยาวในจังหวัดระยอง พร้อมกับสมทบทุนซื้อวัสดุอุปกรณ์สร้างศาลาเฉลิมพระเกียรติวัดศรีวโนภาสสถิตพร ผู้ชนะในรางวัลต่างๆ จะได้รับถ้วยรางวัลรูปท้าวเวสสุวรรณและเหรียญรางวัลท้าวเวสสุวรรณซึ่งปลุกเสกโดยพระครูบวรสาธุกิจ หลวงพ่อประเสริฐปัญญาโร พระอาจารย์จิ้มวัดศรีวโนภาสสถิตพร จังหวัดระยอง